แล้วใช่ไหม <laughs> เราเล่นยังยังยัง ยังครับผม อันนี้เดี๋ยวเรากี่กี่นาทีอะครับพี่ ชั่วโมงหนึ่งเลยครับทุกคน เราจะทำอะไรกันดี ให้ผมร้องเพลงให้ฟังเหรอ
มาได้เลยเดี๋ยวเปิดคาราโอเกะให้
โอ้ ผมเหรอฮะ ไม่ต้องเตรียมหรอกครับร้องเลย <laughs> เอาอีกแล้ว จะยืนขึ้นมาดีกว่าจะแบบชัดๆเลย ยังยังไม่ร้องครับผม ไม่ทำไมตำรวจเยอะจังแถวนี้
นะที่นี่เมืองกาญไง
ที่นี่เมืองกาญเนาะตำรวจเยอะขึ้นชื่อ
เออ
<laughs> ครับ ก็ รอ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 เพลงนะครับผม
เอาเพลงอะไรอะบอกก่อน
ฮะ
เอาเพลงอะไรต้องบอก
เพลงอะไรอ่ะ
จะเปิดถูกเพลงแล้ว ก็หยุดได้หมดเลยของมาได้หมด
ไม่บอกว่าลาบนูไง
ฮะ
อะไรนะ
ลาบนูไง
ลาบานูน ร้องร้องเป็นไหมเนี่ยเอาเอาเพลงที่ร้อง
ยากเลย ขอ ได้ร้องเพลง
เอาเพลงอะไร
ไม่เอาเดี๋ยวตลกอีก
จบแล้วค่ะ
ร้องลาบานูนตลกเลยนะ
อ่ะเอาอะไรแล้วเอาเอาเพลงอะไร
รู้จักดิ
ร้องร้องได้ด้วยใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใต้ไม่รู้จัก เคยร้องอยู่นิดหน่อย
เออเราไปเราร้อง
เชือกเชือกวิเศษ
เชือกพิเศษอ่ะมามามา
แล้วจะขำทำไม
แต่ผมจำไม่ได้
ก็ให้ดูเนื้อด้วยไง
อ่าให้ดูเนี่ย วันนี้ผมจะร้องเพลงใต้ให้ฟังนะครับ ไม่มันไม่ใช่เพลงใต้หรอกหมายถึงว่าคนใต้ร้องเฉย
บอกบอกชื่อเพลงหน่อยค่ะ
ๆเพลงเพลงเชือกวิเศษเคยฟังไหมครับลาบานูนลาบานูน คนใต้ร้อง <laughs> พี่เขาเป็นคนใต้นะผมรู้แค่นี้แหละ วงไม่ลาบานูนครับลาบานูน ผมแค่เคยฟังเฉยๆ แต่ว่า ผมน่าจะร้องตลกสุด มันขึ้นยังไงไม่เคยฟังนานเลย อุ้ย
เวลา
รู้แต่
ได้ไม่นาน
ท่อนท่อน
โอ้ย
ต้นจะเก็บมุกเลยเหรอ
อุ้ยไม่เคยฟังเลย ไม่ไม่หมายถึงเคยฟังท่อนฮุกเฉย
เปลี่ยนเพลงไหมทางนั้นนะ
ๆโอเคคุณคุณแล้วเริ่มคุณแล้ว
เดี๋ยววนใหม่
ขอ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 
ใกล้แล้วโอเคจบท่อนนี้ผมร้องได้เลย เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว โอ้ รักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน Yeah นี่เติมให้เขาหมดเลยนะ พอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ทำไมดนตรีมันเบาจังเลย ต้องต้องเปิด
เอาเพลงอะไร เอาเพลงอะไรอีก
เอาเพลงแล้ว
จอจอใหญ่ใช้ได้ไหม
มันเป็นบลูทูธอ่ะ
อ๋อ มันเป็นบลูทูธโอเค
ไม่วอร์มเสียงเลยครับ ไม่ไม่พูดเล่น เน้น entertain ครับ entertain อย่างเดียว นะจัดไปครับ เพลงต่อไป ไม่ต้องเตรียมครับผมร้อง มีหน้าที่ร้องอย่างเดียวผม
ปุ๊บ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 
ใครร้องได้ร้องให้ฟังด้วยนะครับผม เฮ้ยขอเนื้อด้วยครับท่าน
ต้นยืนต้นยืนกลางไหมคะ
ต้องยืนเหรอ
เออตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ลูก
เฮ้ยมันไม่มีเนื้ออันนี้ หรือว่ามีแต่ว่า
มี มันเป็นคาราโอเกะมันต้องมีอยู่แล้ว
ไม่รู้อะ
โอ้ยที่คันหนังสือเหรอ พอนะเพลงเนี้ย
สวัสดีครับทุกคน
ว่ามันจะยืนเผื่อจะได้เดินไหมสัก
กินคนเดียว เฮ้ยคาราโอเกะเลยเหรอ เดียวไม่มีใคร จะไปไหนจะใกล้ไกลฉันก็ไปแค่ลำเอา ใครเคียงข้าง
กออีก
กดกดกด
อ๋อ
นี่ร้องเป็นจริง
ก็ โอ้ย ขอใหม่ขอใหม่ครับขอใหม่ขอใหม่ กินคนเดียวเดินคนเดียว
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ฉันคนเดียวไม่มีใคร
ฮัลโหลฮัลโหล
จะไปไหนจะใกล้ไกลฉันก็ไปแค่ลำพังฉันคนเดียวไม่มีใครเคียงข้างความอ้างว้างเหมือนมันเริ่มก่อกิน
เอ่อ เพิ่มเพิ่มเสียงไมค์สองหน่อย ฮัลโหลฮัลโหล อันนี้ยาวกว่า
หัวใจ นอนคนเดียวคุยคนเดียวเพียงคนเดียวไม่มีเธอ อยากจะเจอมองหน้าเธอ
หนูลืมไปอีเซฟ
ได้แต่เพ้อแค่ลำพังต้องกลายเป็นเหมือนกับคน
เอออยู่ที่ไม่เนาะโอเค
คน
มันมันอ่านไม่ค่อยทันเลยแบบต้องเป็นเนื้อ
หัวใจ
เยอะจังเลย
เพราะว่าหากมันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอ เพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจว่าฉันรักเธอมากเท่าไรหมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจ เอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องใจของฉันมีแค่เธอ เธอคนเดียวในหัวใจ
ดูมึนหัวเลยอ่ะ
มึนอยู่นะ
ฉันไม่กลัวไม่ว่าเจอเรื่องอะไร เพิ่งรู้เพราะมีเธอเคียงข้างการเดินทางของฉันจึงอบอุ่น หัวใจ ว่าหากมันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอ เพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจว่าฉันรักเธอมากเท่าไร หมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจ เอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉัน ฉันมีเธอคนเดียว
สูงมาก วอร์มเสียงแป๊บนึง
เอาเพลงที่จำได้เพลง
จำเนื้อได้เหรอครับ ก็ต้องเพลงร้องคอนเสิร์ต
โอเคโอเค
เพลงอื่นจำเนื้อไม่ได้เป็นต้องเพลงเพลงที่ร้องที่คอนเสิร์ตจำเนื้อได้
เพลงในคอนเสิร์ตอยากฟังเพลงอะไรคะ
อะไรนะ เพลงพี่บอยเพลงพี่บอยพี่บอย
อาบอยพี่บอย เพลงอะไรที่เธอร้องวันนั้น
ฮัลโหลได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ ผมจะพิงตรงนี้เอาไว้แล้วกัน
ได้
ถ้าเกิดล้มแล้วเดี๋ยวช่วย
แต่ถ้าเกิดเดินก็จับเขา ฉันเป็นพี่บอย
ไม่เอาอีกแล้ว ฉันพอทีกับความรัก ทุ่มเทกี่ครั้ง ฉันก็ยังต้องผิดหวัง กี่ทีกี่ครั้งที่เสียน้ำตา เจ็บจนอ่อนล้าฉันช้ำเกินไป วิ่งตามแค่ไหนก็ได้เพียงเงากับความเหงาใจ แค่เท่านั้น ได้เจอกับเธอ
พี่บอลชื่ออะไร
ก็เริ่มเข้าใจในความรัก คนที่บอบช้ำ ได้มาเจอกับความหวัง จากสิ่งที่คิดว่ามันว่างเปล่า ที่เราไขว่คว้าไม่เคยมีจริง เธอนำความรักแท้จริงเข้ามาผูกพันในหัวใจ และวันนี้ฉันเปลี่ยนไป ตั้งแต่เมื่อฉันรู้จัก และฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบเจอ โอ้โห เพราะสำหรับฉันแต่ก่อน ความรักคือการคว้ามาแต่ในวันนี้ ฉันเปลี่ยน ความรักคือการให้ไป เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ
ยังจำได้อยู่นะครับผม
ในที่สุด
ไม่ได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังนานนะผมก็จะเขินๆนิดนึง
ตั้งแต่เมื่อฉันรู้จัก และฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบเจอ โอ้โห เพราะสำหรับฉันแต่ก่อน ความรักคือการคว้ามาแต่ในวันนี้ ฉันเปลี่ยน ความรักคือการให้ไป เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มา รักเธอ รู้เธอ
หมด
ตรงไหนแล้วนะ
เป็นคอรัสเหรอ
ไม่รู้ ถ้าถึงตรงไหนอ๋อ
เปลี่ยนแปลงหัวใจฉัน สิ่งใด ที่ฉันไม่เคยพบเธอ
ลองลองดู
เพราะสำหรับฉันแต่ก่อนความรักคือการความมาแต่ในวันนี้ฉันเปลี่ยนความรักคือการให้ไป เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ
ยังลองได้นะครับ
กลัวต้นแบบ
เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวจะส่งส่งไมค์ต่อให้แฟนคลับร้องบ้างนะครับ
จะไปรถเข็น
ส่งซิกก่อนเด้อ
ดีไหมครับดีไหม ดีดี เหม็นบอกว่าอยากร้องเพลงให้ร้องเพลง
ไม่รู้ว่าเธอจะเชื่อหรือเปล่า ฉันเพิ่งเข้าใจความรักเมื่อวันที่พบเธอ ครั้งแรกที่สบตาใกล้เพียงลมหายใจ เธอคือคนคนนั้นที่ฉันตามหา ขอให้ฉันได้รักเธอสักครั้ง ให้ฉันได้ใช้หัวใจดูสักครั้ง ขอให้ฉันได้ดูแลเธอ ไม่ว่าเธอเรื่องร้ายอะไร ฉันจะยืนข้างเธอเสมอ อยากให้เธอเชื่อใจ ให้ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึง และคนสุดท้ายที่เธอต้องการ
เขาเสร็จนึกว่าหลับ
เพิ่งรู้ว่ารักมันเป็นเช่นไร ไม่เหมือนที่ใครบอกไว้จนมาได้พบเธอ
เพลง
แค่ใกล้กันก็หวั่นไหวยากเกินจะห้ามใจ เพราะฉันรักเธอใช่ไหม ใช่เธอหรือเปล่า แค่ครั้งแรกที่สบตา ใกล้เพียงลมหายใจ เธอคือคนคนนั้นที่ฉันตามหา ขอให้ฉันได้รักเธอสักครั้ง ให้ฉันได้ใช้หัวใจดูสักครั้ง ขอให้ฉันได้ดูแลเธอ ไม่ว่าเจอเรื่องร้ายอะไร ฉันจะยืนข้างเธอเสมอ อยากให้เธอเชื่อใจ ให้ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึง และคนสุดท้ายที่เธอต้องการ อยากรู้ว่าทุกเรื่องราวทุกความรู้สึกนั้น เธอจะคิดเหมือนกัน เธอเคยรู้สึกบ้างไหม โอ้โหเพราะฉันไม่เคยเป็นแบบนี้ควบคุมหัวใจไม่ได้เลย ฉันเป็นเพียงกับเธอ กับเธอคนเดียวเท่านั้น ขอให้ฉันได้รักเธอสักครั้ง ให้ฉันได้ใช้หัวใจดูสักครั้ง ขอให้ฉันได้ดูแลเธอ ไม่ว่าเจอเรื่องร้ายอะไร ฉันจะยืนข้างเธอเสมอ อยากให้เธอเชื่อใจ ให้ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึง และคนสุดท้ายที่เธอต้องการ ไม่รู้ว่ารักมันเป็นเช่นไร ถ้าฉันจะบอกว่ารักเธอแล้ว ทั้งหัวใจ โอ้เหนื่อยเลยครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มให้ต้นแบบว่ารักษาเส้นเสียงแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเสียงร้องละ ถ้ามีใครอยากร้องเพลงไหม
มีใครอยากร้องเพลงไหมครับผม เฮ้ยหรือว่าหรือว่าหรือว่าแบบ
ไม่เลยเหรอ
feel แบบว่าสุ่มแบบหมายถึงว่าร้องเพลงด้วยกันสักสองเพลงอะไรเงี้ยไหนๆก็มีสองไมค์แบบ
อ่า อ่า
เผื่อแบบทุกคนอยากร้องให้ให้เลือกเพลงเลยนะให้เลือกเพลงเลย <laughs>
ไม่มี
เอาไหมครับมีใครแบบว่าอยากร้องเพลงบ้างไหมครับเป็นนักร้องนักร้อง
อินเตอร์แฟนเลยอินเตอร์แฟน
อ๋อ do do you guys want to sing with me? You can choose the song, but but maybe in English. <laughs>
So like open for two two opportunities, two song, two song. ร้องร้องเพลงด้วยกันไหมครับ ไม่งั้นจะสุ่มนะสุ่ม สักคนหนึ่งมาร้องเพลงด้วยกันนะผม คนสองคน หาเนื้อเพลงก่อนได้ไหมหาเนื้อเพลงก่อน
สงสารลูกทัวร์หน่อยครับ
อะไรนะครับ
สงสารลูกทัวร์หน่อยครับ
<laughs> เอาเพลงมันๆก็ได้นะครับผม เปลี่ยนบ้าง เคยเหมือนได้ยินอยู่นะ
ไปแม่ร้องกับน้อง
ร้องได้แหละ
เหมือนเคยได้ยินนะครับ แต่ผมต้องดูเนื้อ ผมต้องดูเนื้อ
ร้องกับแม่เลย
มีใครอยากร้องนะคะ เมื่อกี้หนุ่มบาวสาวปานใครร้องนะคะ แม่
โอเค โอเค
แม่
พินอ่ะ
อ่า
พิน
ไม่
เดี๋ยวชวนแม่พินมาข้างหน้า
ไม่ถึงไหมอ่ะ
ไม่ได้นะ ไมค์นี้ผมยึดแล้ว เสียง <laughs> เสียงเพราะ เสียงเพราะกว่าทุ้มกว่า
แม่
ร้องไงร้องด้วยกัน ฟังฟังอันนี้เป็นทำนองหลักนะครับ
แม่รอเนื้อด้วยนะ
รอเนื้อก่อนนะครับผม รอจังหวะก่อนนะครับผม <laughs> ยาอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย มอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไม่ใช่ด้วยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว
สูงขึ้นนิดนึง
สายเดียวแต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า ก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นดอกคนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรับมากสุดรัก สัญญา คนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าลาบา
อ่ะอ่ะท่อนผู้หญิงแล้ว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 
พอได้ไหมครับ
สาวจันแล้วสาวจันละ
สาวจันละ
ไอ้ฝนแกยืนเต้นสิวะ
ไป
สาวจันทร์น้องนางจากบ้านนาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบมสามยังไม่ข้ามมสี่เลือกอาชีพสตรีขายบริการ เป็นบ้านเล็กบ้านเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมต้องชอบเพลงป่า มันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชาติลำคาญ เลิกกันดีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในตบมือข้างเดียวเรื่องง่ายๆผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยวความเหงาเป็นคู่บวกลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆตก
เปลี่ยนเนื้อเพลงก็เปลี่ยนเปลี่ยน lyric ก็หมดเลย
ก็ร้องเพลงมา ร้องเพลง
สาวสาวก็ร้องเพลงมา
บอกรักพี่บานนะตะวันแดง
เปลี่ยนทำนองเขาหมดเลย
เปลี่ยนไปเถอะเขาไม่รู้
ไป
มันต้องเต้นยังไงครับคาราบาวเนี่ย
ความเหงาเป็นคู่ หนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าลงไปทักทายกัน หนุ่มสาวก็ร้องเพลงไป
ร้องเพลง
สาวสาวก็ร้องเพลงไป
บอกรักที่บ้านนะตะวันแดง
สาวก็เลยเจออยู่ด้วยกัน
เออ
ค
คอรัสคอรัสคอรัส
ไปร่วมด้วยช่วยกันหวังว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า เปลี่ยนสวรรค์บนดินให้เป็นดาวว่าจะเปิดร้านเหล้าเชื่อว่าร้านเปล่าปาน หนุ่มบ่าวสาวสาวปานหนุ่มบ่าวกับสาวปานสองกายหัวใจเดียวกันร่วมสร้างตำนานรักทรหด หนุ่มบ่าวสาวปาน หนุ่มบ่าวกับสาว
รู้สึก ฝืนฝืนนิดนึงได้อยู่
ใจเดียวกัน
ร่วมสร้างตำนานรัก ทรหด
มีคอรัสเดี๋ยวคอรัสให้เหยียบเหยียบสายไมค์
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. Oh. When it gets hard, you know it can get hurt sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. Ooh, we keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me close until our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me, come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. No. I swear it will get easier. Remember that we're every piece of you.
เสียงออกปะเสียงออกปะ
It's the only thing we take with us when we die.
ไม่ออกอ่ะ
Ooh, we keep this love in photograph.
ข้างหลังได้ยินปะ
We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts were never broken, time forever frozen still.
เหมือนกันปะ
So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me close until our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, that's okay, baby. Only words bleed. Saddest pages, you just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me, come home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 .
Now if you fit me inside <laughs>
อะไร
next to your heartbeat where I should be, keep it deep within your soul. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me, and I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back to Sixth Street. Hear you will whisper to the phone,
เอาไปเล่น
wait for me, come home.
เย้
ถึงพอดีเลย
จัด